ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะฮะ วันนี้ Tractor BOYz ก็มานำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จะขยันลงคลิปหน่อยดีไม่หว่าก็ลงไปแล้วกันนะฮะ ได้เผื่อได้มีคนมาติดตามช่วงนี้ก็ว่างฮะ ถ้าจะว่างก็ว่างประมาณกลางคืนอะไรนี้เนี่ย ตอนนี้ผมอัดตอนกลางคืน ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มได้นะ โดยประมาณละกันก็มานั่งอัดเล่นๆขำๆ พอนึกไอเดียออกได้ผมก็ลองมาอัดคลิปดูนิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ และรอบนี้นะครับผมจะมาแนะนำว่านะฮะทำตาม 10 ข้อนี้รถแทรกเตอร์จะอยู่กับคุณไปนานๆเลยฮะ ก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืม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 นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะบริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ครับจำหน่ายรถแทรกเตอร์ JohnDeere โฟกัสที่โฟกัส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 ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะท่านใดอยู่ใกล้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็สามารถติดต่อได้นะฮะหรือพี่น้องชาวใต้นะครับอยากได้รถแทรกเตอร์ JohnDeere นะครับก็ติดต่อผมมาได้ครับและผมมีร้านอะไหล่อยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นครับร้านอะไหล่ชื่อว่าวิสุทธิ์เซอร์วิสนั่นเอง ขอแนะนำร้านตัวเองหน่อยนะถือว่าเป็นค่าสปอนเซอร์กับตัวเองนะครับ10 ข้อที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็ไม่ได้บอกว่า โฟกัสไปที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งฮะทุกแบรนด์สามารถทำตามที่ผมบอกนี้ได้เลย นะฮะแล้วรถแทรกเตอร์ก็จะอยู่กับท่านไปแบบยาวๆยาวๆกันเลยทีเดียวนะฮะมาเริ่มที่ข้อแรกแล้วกันนะครับพวกของเหลวพวกกรองเนี่ย แนะนำว่าให้เปลี่ยนตามระยะของมันนะครับ อาทิเช่นนะครับพวก กรองน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเครื่องนี่ก็เปลี่ยนทุกระยะ 250 ถึง 300 ชั่วโมงสำหรับเกรด CF นะฮะแล้วก็ เกรดอื่นๆก็มีแนะนำไปอีก CF CH CI นะฮะหรือของ JohnDeere ที่เป็น plus 52 น้ำมันเครื่องก็เป็น CK4 ตอนนี้ก็จะลากไปได้ถึง 500 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับน้ำมันเครื่องนั่นเองก็ขยันเปลี่ยนหน่อยนะครับเพราะว่ารถเราก็อยากได้ของอร่อยๆหรือของดีๆนั่นเองเหมือนคนเราเลยครับกรองมีอยู่ 4 ตัวนะฮะอันต่อมาคือกรองน้ำมันโซล่าหรือกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองชื่อเต็มๆของมันก็เป็นตัวนั้นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็คือกรองดีเซล กรองน้ำมันดีเซลเราไปเติมที่ปั๊มลงมาลงถังน้ำมันของเราแล้วถังน้ำมันของเราก็ต้องมาผ่านกรองน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันโซล่าเนี่ยแล้วมันจะมีอีกกรองคือกรองดักน้ำไว้คอยปล่อยน้ำมันจะมีน้ำอยู่แล้วครับน้ำมันจะ อยู่ด้านล่างเพราะน้ำมันมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมันน้ำก็อยู่ด้านล่างแล้วก็ขันน็อตออกแล้วก็ปล่อยน้ำมันปล่อยน้ำออกไปทิ้งนั่นเองเช่นกันนะฮะกรองโซล่าก็มีหน้าที่ กรองน้ำมันโซล่าตัวนี้ตัวที่เราเติมมาจากปั๊มเนี่ยหรือว่าเรากรอกใส่ถังพลาสติกมาแล้วไปเติมไอ้เนี่ยตัวสกปรกเลยผมบอกเลยไอ้กรองพวกนี้ก็มาผ่านเข้าสู่กรองโซล่ากรองโซล่าก็จะกรองเข้าไปสู่ตัว ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงถ้าสมมุติกรองโซล่าตันกรองโซล่าก็จะ ตัวรถก็จะมีเกิดอาการสะอึกหรือไปนานๆเข้ามันจะมีสิ่งที่มันเล็ดลอดเข้าไปถึงตัวปั๊มเชื้อเพลิงซึ่งเมื่อไรที่ปั๊มเชื้อเพลิงพังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหายนะแน่นอนครับยิ่งถ้าเป็นปั๊มพวกรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นปั๊มกลม ปั๊มโรตารี่อย่างเงี้ยครับการซ่อมมันจะค่อนข้างที่จะแพงกว่าปั๊มเหลี่ยม นะฮะดังนั้นกรองโซล่าก็ต้องระวังด้วยนะครับมาเข้าสู่กรองอันต่อไปก็คือกรองไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกเนี่ยถึงระยะมันก็สมควรที่จะเปลี่ยนมันซะนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมติกรองตันหรือกรองเกิดการมีรั่วเข้าไปยังปั๊มเนี่ยก็งานเข้าเลยครับปั๊มไฮดรอลิกของเรานะจ๊ะอาจจะมีเศษซากอะไรไปโดนที่ปั๊มก็ให้ปั๊มเป็นรอยอย่างเงี้ยโชคดีไปก็อาจจะเปลี่ยนแค่ชุดยางโชคร้ายไปก็เปลี่ยนทั้งลูกเลยจ้ามันก็เป็นราคาพอสมควรนะสำหรับปั๊มไฮดรอลิกกรองสุดท้ายกรองอากาศกรองอากาศเป็นอะไรที่คนชอบมองข้ามมากๆซึ่งแม่งแบบว่าเป็นอะไรที่โคตรสำคัญเลยกรองอากาศคุณ เพราะว่าตัวกรองอากาศเนี่ยมันคือดูดฝุ่นดูดอะไรเข้าไปในตัวของระบบเผาไหม้ของรถเข้าไปถึงตัวลูกสูบไอดีอย่างเงี้ยตัวกรองอากาศเนี่ยมันดูดอากาศเข้าไปช่วยในการเผาไหม้ใช่ไหมฮะ ถ้าสมมุติว่ามันดึงเอาฝุ่นหรือเม็ดฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปอย่างตัวเครื่องเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยเสียได้โคตรเร็วเลยผมบอกเลยว่าโคตรเร็วเลยกรองอากาศแตกสมมติรถกรองอากาศแตกเลยนะแนะนำเลยครับจอดเลยครับอย่าฝืนใช้งานเพราะลูกค้าผมเคยฝืนใช้งานกับรถที่กรองอากาศแตกแล้วก็ คุณครับ ไม่เคลมนะฮะกรองอากาศแตกไม่เคลมนะครับนะรถพังเครื่องพังพังทุกอย่างหมดกันไปหลายบาทกันเลยทีเดียวอย่างแนะนำว่ากรองอากาศฮะก็ถึงระยะมันก็เปลี่ยนเถอะใส่นอกมันดำแล้วก็เปลี่ยนเถอะแล้วก็ขยันเป่ามันหน่อยเวลาออกไปทำงานหรือเวลาเสร็จงานแล้วกันผมใช้ว่าเวลาเสร็จงานก็แนะนำว่าให้เป่ากรองอากาศออกไปซะ เป่าจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับสำหรับกรองอากาศนะจะทำให้รถมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวยิ่งขึ้นสำหรับกรองอันนี้คือกรองและของเหลวนะฮะน้ำมันไฮอย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันไฮด้วยนะตามระยะก็เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเงี้ยของดีๆหน่อยของแท้ศูนย์ก็ได้ครับใช้ดีหรือว่าของที่มีแบรนด์หน่อย พวกเชลคาวเซกคาเต้าพวกนี้หรืออะไรอื่นๆที่เขามีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือหน่อยก็เปลี่ยนได้ครับข้อ2โอ้อย่าหันเหมือนกันเนี่ยเพิ่งผ่านข้อแรกเองข้อ2คืออย่าลืมนะฮะอัดจระบีกันหน่อยนะฮะสำหรับรถ Tractor นะครับมีจุดไหนอัดมันให้หมดเลยครับก็อย่าอัดถึงขั้นว่ามันปริ้นออกมามากนะฮะอัดพอมันปริ้นนิดๆก็พอแล้วนะฮะให้พอรู้สึกว่าจระบีมันเข้าไปสู่ตัว ตัวจุดที่มันผ่านการเสียดสี เอาแค่นั้นพอนะฮะซึ่งวิธีการอัดจระบีนี่ก็จุดที่อัดยากที่สุดน่าจะเป็นจุดคานหน้าพวกตุ๊กตาคานหน้าและตุ๊กตาคานหลังมันจะมีเทคนิคในการแบบว่ากดให้ล้อหน้าลอยกับวางล้อหน้าให้ลอยเดี๋ยวตอนนั้นค่อยมาอธิบายกันอีกทีแล้วกันว่าอัดแบบไหนแล้วกันนะฮะอัดจระบีนะจ้าอย่าลืมสำคัญมากเลยอัดจระบีนะฮะทุกจุดของรถไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะฮะข้อ2ผ่านเร็วเห็นไหมมาข้อที่3นะฮะก็คือหมั่นขันน็อตบ่อยๆหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องขันน็อตบ่อยๆด้วยวะรถใหม่ๆต้องขันน็อตด้วยเหรอรถใหม่ๆนะฮะตัวดีเลยครับที่ต้องขันน็อตหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารถใหม่ๆที่ออกมาจากศูนย์นะฮะ มันต้องขันน็อตถึงแม้ว่ามันจะแน่นมาจากศูนย์แล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องขันครับเพราะว่าหนึ่งและหนึ่งคือเราขับรถใช้การใช้งานมันเกิดแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นทำให้ตัวน็อตอาจจะมีการคลายหน่อยนึงเพื่อให้เข้าจุดของมันดังนั้นเมื่อใช้งานไปสักพักหนึ่ง รบกวนฮะรบกวนขันน็อตด้วยนะครับขันน็อตทุกตัว ขันได้เลยไล่ไปทุกตัวเลยมันคงไม่ยากมากมายสักเท่าไหร่ในการไล่ที่จะขันน็อตไปทุกตัวของตัวรถหรือ body นะฮะมันก็ ลองดูแล้วกันนะฮะอย่างที่ผมเห็นบ่อยที่สุดนะน็อตที่หลวมบ่อยที่สุดคือน็อตล้อ น็อตล้อหน้าน็อตล้อหลังเนี่ยหลวมบ่อยมากผมบอกเลยว่าจุดนี้น็อตใบมีดน็อตล้อน็อต body พวกนี้ฮะสมควรที่จะขันแล้วก็ขันน็อตเพื่อตั้งสายพานตัวพัดลมหม้อน้ำอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ง้างให้มันตึงหน่อยอย่าให้มันมีระยะหย่อนมากกดดูครับอย่าให้มันเกิน2เซนอะไรประมาณนี้แล้วแต่รุ่นส่วนผมใช้ความรู้สึกว่ามันตึงไปหรือดึงหรือเปล่าเนี่ยผมก็จะพอแล้วก็กดดูมันนิ่มแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะตั้งน็อตสายพานด้วย ถ้าโปรขึ้นมาหน่อยถ้าว่าโปรขึ้นมาหน่อยก็ตั้งวาล์วด้วยนะฮะตั้งวาล์ว ตรงเปิดตัวฝาครอบวาล์วออกมาแล้วก็ตั้งวาล์วอันนี้คือในเชิงโปรถ้าไม่โปรก็โทรเรียกศูนย์บริการได้ครับเข้ามาตั้งวาล์วให้หน่อยเพื่อที่จะเพิ่มกำลังอัดของเครื่องยนต์ให้มันกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะมาข้อที่4ทีนี้ก็คือเกี่ยวกับระบบคลัตช์แล้วระบบคลัตช์ในที่นี้นะฮะคลัตช์เนี่ยทุกคนสังเกตได้ว่าเวลาถามในกระทู้ใน Facebook นะฮะอย่างเช่นนะรถผมเปลี่ยนคลัตช์ไม่กี่เดือนก็เปลี่ยนแล้ว 3-4 เดือนเปลี่ยนคลัตช์แล้วบางคนก็จะมาเกทับแล้วผม 3-4 ปีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์เลยบางคนตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์เลยเนี่ยจุดนี้คือมันอยู่ที่ผมเอาตรงๆเลยนะมันอยู่ที่การดูแลรักษาจริงๆคนที่ดูแลรักษาให้ตัวคลัตช์นี้อยู่นานก็จะเป็นพวกที่ 1 ตั้งระยะคลัตช์ให้เหมาะสมระยะคลัตช์ในที่นี้คือระยะฟรีของแป้นคลัตช์ให้มันเหมาะสมว่ามันควรจะอยู่ที่นิ้วหรือนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้เพื่อว่าระยะกดของมันจะได้พอดีกับตัวคลัตช์ 2 ไลฟ์สไตล์ของคนขับบางคนก็ชอบขับแล้วเลียคลัตช์นะฮะเอาเท้าเนี่ยข้อห้ามสำคัญเลยห้ามเวลาขับเสร็จเนี่ยใส่เกียร์เสร็จแล้วปล่อยคลัตช์เลยครับห้ามเอาเท้าไปแตะไว้ที่แป้นคลัตช์เพราะว่ามันก็เหมือนถ้าเราไปแปะแป้นคลัตช์ไว้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าตัวคลัตช์เนี่ยมันจะเจียอยู่ตลอดเวลา เหมือนโดนเจียอยู่ตลอดเวลาทำให้แผ่นคลัตช์นั้นหมดเร็วขึ้นรถที่แผ่นคลัตช์หมดไวที่สุดก็คือรถที่ใช้บุ้งกีหรือตัวคีบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนตักบุ้งกีมันต้องใช้จังหวะที่เลียคลัตช์เพื่อเพิ่มกำลังส่งให้ตัวตักนั้นขึ้นไปงัดนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นรถบุ้งกีและคลัตช์หมดเร็วที่สังเกตมานะมาข้อที่5กันบ้างนะฮะข้อที่5เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยทำนั่นก็คือใช้รถเสร็จก็ควรล้างซะทำไมถึงต้องล้างเพราะว่าล้างเอาพวกคราบโคลนคราบ ต่างๆนานาที่มันหมักหมมพวกใบไม้ไป หมักอยู่ที่ตัวเหล็กของตัวรถซึ่งเมื่อหมักไปนานๆมันจะเกิดการเป็นสนิมเกิดขึ้นพอเป็นสนิมเหล็กก็ผุพอผุมันก็จะ ผุไง มันก็ผุไงเพราะฉะนั้นนะฮะต้องล้างทำความสะอาดรถหลังใช้งานเสร็จแล้วด้วยนะฮะจะช่วยให้รถไม่ผุหรือไม่เกิดสนิมนั่นเองนะครับข้อต่อมาข้อ6มันอาจจะเป็นเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกับเกี่ยวกับข้อ5ข้อ6เนี่ยก็คืออย่าจอดรถหรือเอาอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะตั้งไว้กลางแดดหรือกลางฝนให้เก็บไว้ในโรงจอดรถดีกว่าเพื่อที่จะ ยืดอายุการใช้งานของตัวรถให้ยาวนานยิ่งขึ้นตัวภายนอกของตัวรถให้มันยาวนานยิ่งขึ้น สมมตินะมันก็ตากฝนตากแดดไปเงี้ยมันก็จะเป็นการที่ก่อให้เกิดสนิมได้ง่ายยิ่งขึ้นเป็นการสืบเนื่องต่อจากข้อ5นั่นเองนะฮะสำหรับข้อ6ข้อ7บางคนเขาก็ไม่ได้ใช้นะแต่บางคนน่าหลายคนน่าจะใช้ข้อ7ก็คือเวลาเคลื่อนย้ายรถทางไกลเนี่ยนะฮะสมควรที่จะล็อกหางรถก็คือตัวที่เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำมันไฮดรอลิกที่อยู่ใต้เบาะนะที่มีตัวสัญลักษณ์ตัวบวกกับตัวลบหรือตัวเต่ากับตัวกระต่ายเงี้ยให้บิดไปที่ตัวลบให้ปิดไปเลยเวลาเดินทางนะหรือถ้าเป็นเต่ากระต่ายก็ให้ปิดไปที่เต่าให้สุดไปเลยเวลาเดินทางแล้วก็ถ้าสมมุติมีตัวสลักล็อกตรงเครื่องมือก็ใส่สลักล็อกไปเลยครับไม่ให้มันเคลื่อนไหวเพื่อป้องกันการ กระแทกของระบบไฮดรอลิกนั่นเองนะฮะอีกอันนึงคือเวลาแบบว่าขับรถเดินทางไปเนี่ยเจอหลุมหรือลงหลุมหนักๆหน่อยเนี่ยอย่าพยายามไป ลงมันกระแทกเลยนะฮะพยายามค่อยๆหย่อนลงไปเพราะจงจำไว้เสมอว่ารถไถบ้านเรามันไม่มีโช้คอัพนะฮะดังนั้นอย่าไปกระโดดหลุมละกันนะครับ ข้อ9แล้วบอกว่าผมเรียนถูกป่ะเอาเป็นว่าข้อ9แล้วกันนะฮะข้อ9เนี่ยเวลาดันดินดันตอดันเนินหรือดันอะไรก็แล้วแต่อย่าพยายามวิ่งชนอย่าแบบว่ายังไงอะอย่าแบบปัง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 อย่างเงี้ยไม่เอานะฮะแบบนั้นนะฮะ คือรถไถรถ Tractor หรือรถอะไรก็แล้วแต่ไม่สมควรที่จะวิ่งชนแบบนั้นเลย มันไม่สมควรเลย ให้เราค่อยๆ ค่อยๆเอาว่าขับมาแล้วแตะแล้วค่อยใช้กำลังของรถ เพื่อการดันอย่าไปใช้แรงกระแทกในการดันเพราะว่ามันจะทำให้ตัวรถนั้นเสียหายมันมีประเทศไทยใช้เป็นมีดดันได้อยู่ประเทศเดียวครับเมืองนอกเขาใช้รถแค่ลากจูง ตักแค่นั้นเมืองไทยเนี่ยโอ้โห ครบเลยฮะเวลาดันดินของเมืองนอกเขาจะใช้บูลโดเซอร์เขาจะใช้รถโดเซอร์ในการดันแต่เมืองไทยเนี่ยรถไถเนี่ย มันคือรถอเนกประสงค์ <laughs> จริงๆถ้าสังเกตไหมว่ารถไถเนี่ยบ้านเราเนี่ยใช้ไม่ทำทุกอย่างจริง ดังนั้นนะฮะก็ มันทำได้ทุกอย่างก็จริงแต่ก็พยายามใช้แบบให้มันแบบทนุถนอมหน่อยก็แล้วกันนะฮะข้อสุดท้ายนะฮะอย่าแรงกว่ารถทำไมถึงบอกว่าอย่าแรงกว่ารถนั่นแหละ เหตุและผลมันก็อยู่ที่คำพูดของผมคืออย่าทำตัวให้มันแรงกว่ารถ รถมันมีกำลังอยู่เท่านี้ก็มันมีอยู่แค่นี้แต่คุณก็อย่าไปทำให้มันแบบ สมมติรถเล็กละกันอยากเอาไปทำงานใหญ่อย่างเงี้ยเอาใจเราใหญ่เนี่ย <laughs> เข้าไปทำงานใหญ่เพื่อให้ได้งานเท่าเขา นั่นจะทำให้อายุการใช้งานของตัวรถของเรานั้นมัน น้อยลงยิ่งขึ้นยิ่งพวกตีนผีนะโอ้โหพวกตีนผีนี่เอาคันเร่งวิ่งชนปั้ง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 โอเคทำได้จริงช่วงนั้นแต่ช่วงระยะยาวมันจะอยู่ไม่รอดนั่นเองนะครับจบสำหรับ10 ข้อในการบอกว่าดูแลรักษารถให้อยู่กับเราไปยาวๆนะฮะสำหรับ Tractor BOYz นั่นเองนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยใครอยากได้โมเดลนี้ไม่ให้ฮะ <laughs> เอามาวางไว้โชว์เฉยๆ อย่าลืมนะครับบริษัทไทยแทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ JohnDeere ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ JohnDeere ก็โทรหาผมได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็ ID Line ด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Facebook ผมด้วยบริษัทไทยแทรกเตอร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ